สวัสดีค่ะ ช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้ ยายก็จะมีการทำพิธีถอนศาลเพื่อจะตั้งศาลใหม่นะคะ <laughs> แล้วก็ถ้ายังไงก็ติดตามดูนะคะ
พยัญชนะ
สวัสดีค่ะ
สามพันนาง โภชนานัง สาลีนาง สาปะริวารัง อุทกัง วะลัง อาคัจฉันตุ ปริภูชันตุ สัพพทาติ หิตายะ สุขายะ สันติ อุเทวนัง เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อโลคเย นะสุเขนะจะ ข้าพเจ้า ผู้ร่วมพิธี ขออธิษฐาน เครื่องสังเวย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้จัดเครื่องสังเวย กับพระชัยมงคล และเจ้ากรุงพาลี และปวงเทพทั้งหลาย ขอให้ท่าน จงเสวยกันอย่างสำราญ เพื่อพอกับความต้องการ ของท่านทั้งหลาย และข้าพเจ้า ขอท่าน จงโปรดประทาน เนรมิตและปลุกเสกอาหารเหล่านี้ ให้เป็นมงคล ให้กลายเป็นอาหารทิพย์เพื่อจะได้รักษาปัดเป่า โรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์และข้าพเจ้าทั้งหลาย หลังจากท่าน เสวยเป็นที่สิ้นสุดแล้ว ขอกราบประทูลขอสัพพยาและอาหารทิพย์เหล่านี้เพื่อไปแจกจ่ายกันกินเพื่อเป็นทานและรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ให้มีอายุวันนะ และประกอบด้วยสติปัญญาดี มีโชคมีลาภนานาประการ ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อาคนละเก้า ให้ปักตามมหานะลูก
ปักแทนก็ได้
ปักในสุดๆเลย
ปักแทนแม่ก็ได้ลูก
ไปนะปักตามมหานะตัดสั้นๆนะระวังจะหัก ให้ลูกสามคนก็พอแล้วหน่อย นะเอกเป้ ไปลูกเขยลูกสาวสี่คนก็พอ
ปักดอกอย่างละดอกใช่ไหมครับ
เออเนี่ยระวังมีดลูกอ่ะ
ปักอย่างละดอกลูกปักพอพอให้มันอยู่ได้ก็พอ
เนี่ยปักใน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 ก่อน เออ
อืมไม่ต้องเยอะ
เออไหว้ทุกครั้งเนี่ยปักต้องไหว้ลูกเออ อ่ะปักให้ถึงทุกอย่างอ่ะ พานเทพพานครูไหนนะปักเยอะพานครู นั่นนะพานครูนะเออ พานเทพนะปักไป ไอ้นี่มีครอบครัวก็นู่นแจกันนะปักไว้ไอ้เป้อะ ผู้มั่นคง ปักเข้าไปนะแจกันนั่นน่ะ นะถ้าความรุ่งเรืองนั่นน่ะ
ผู้มั่นคงด้วย
ตักไป
พูดด้วยก็ได้
มีความกตัญญู เด็กเป็นเด็ก ให้ความเคารพผู้ใหญ่
ให้ความเคารพผู้ใหญ่
มีมีความขยัน
มีความขยัน
มีความซื่อสัตย์
มีความซื่อสัตย์
มีความอดทน
มีความอดทน
ผู้ใหญ่ให้ความเมตตา
ผู้ใหญ่ให้ความเมตตา
ให้ความกรุณา
ให้ความกรุณา
ความผิดของบุตรหลาน
ความผิดของบุตรหลาน
จะไม่นับหนึ่งโดยเด็ดขาด
จะไม่นับหนึ่งโดยเด็ดขาด
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอให้ท่านทุกพระองค์
ขอให้ท่านทุก
จงอวยพร และสาธุ
และสาธุ
ให้ข้าพเจ้า พร้อมครอบครัว
และครอบครัว
มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ทั้งอุปโภค บริโภค ทรัพย์มีอนันต์ อายุของตน ยืนยาว ตลอดกาล ละนานเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ส่งธูปไปในปากเลยครับ อ้าว คนที่เหลือเดินมาเอาธูปที่อาจารย์ เอาคุณแม่ อันนี้รับมือซ้ายนะ รับมือซ้าย อ้าวซ้าย เดินเข้ามา เดินเข้ามา เดินเข้ามา
ซ้าย
รับมือซ้ายชั้นดิน แล้วก็ไปยืนที่เดิมสลับหน้ากลับหลังกัน เดินมาเดินมา
เอามือซ้าย
ยืนที่เดิมสลับกลับหลังเลย ทัน ตรงข้ามกับทิศตะวันออก
หันหน้ามาทางฉัน
เดินลูกเดิน
ได้
เออ
รับมือซ้าย
เอาเอาไปหันหันที่เดิมหันหน้ากลับ
มือซ้ายมือซ้ายไม่รู้จักซ้าย เอาขายายขึ้น
ชิดๆกันไว้ลูกชิดๆไว้ชิดๆไว้ ชนหัวไหล่ชนกันไว้ลูกใกล้ๆกันชนหัวไหล่กันไว้ บางคนสวดได้ไม่ได้ เออนะ เออจะได้ถึง พร้อมแล้วบอกเลย พร้อม
ได้ยืนติดแม่ติดยายติดแม่ติดยาย
พร้อมยัง พร้อม อ่า ตั้งนะโมพร้อมกันอีกทีหนึ่งดังๆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ผู้ร่วมพิธี
ผู้ร่วมพิธี
ในวันมงคลฤกษ์ดี
ในวันมงคลฤกษ์ดี
ได้บวงสรวงสักการะ
ได้บวงสรวงสักการะ
ทวยเทพเทวดา
ทวยเทพเทวดา
และพระภูมิเจ้าที่
และพระภูมิเจ้าที่
และพระแม่ธรณี
และพระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่นางกวัก
พระแม่นางกวัก
และนางทั้งหลายทั้งปวง
และนางทั้งหลายทั้งปวง
ที่ประสิทธิ
ที่ประสิทธิ
อยู่เหนือในอนัตตานี้
อยู่เหนือในอนัตตานี้
และในอนัตตานี้
และในอนัตตานี้
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอความเมตตา
ขอความเมตตา
จากคุณบิดรมารดา
จากคุณบิดรมารดา
จากครูครูบาอาจารย์
จากครูบาอาจารย์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
จงมาร่วมพิธี
จงมาร่วมพิธี
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
เพื่อให้เกิดความสำเร็จ
เพื่อให้เกิดความสำเร็จ
และความลุล่วงไปด้วยดี
และความรู้ล่วงไปด้วยดี
โอม
โอม
อัคคีคงคานัง
อัคคีคงคานัง
วายโย
วายโย
อาโป
อาโป
ธรณี
ธรณี
นะมะพะทะ
นามาคาทะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ทุติยามปิ
ทุติยัมปิ
โอม
โอม
อัคคีคงคานัง
อัคคีคงคานัง
วายโย
วายโย
อาโป
อาโป
ธรณี
ธรณี
นะมะพะทะ
นามาคาทะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ตติยามปิ
ตติยัมปิ
โอม
โอม
อัคคีคงคานัง
อัคคีคงคานัง
วายโย
วายโย
อาโป
อาโป
ธรณี
ธรณี
นะมะพะทะ
นามาคาทะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ผู้ร่วมพิธี
ผู้ร่วมพิธี
ขอความเมตตา
ขอความเมตตา
จากพระภูมิเจ้าที่
จากพระภูมิเจ้าที่
และตาทองเอ่อตาเงินยายทอง
และตาเงินยายทอง
ขอให้รับรู้
ขอให้รับรู้
ในการถอดถอน
ในการถอดถอน
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เรือนหลังเก่านี้
เรือนหลังเก่านี้
และขอให้ท่าน
และขอให้ท่าน
จงอนุญาต
จงอนุญาต
ในการรื้อถอน
ในการรื้อถอน
ในการเปลี่ยนแปลง
ในการเปลี่ยนแปลง
ในการจับ
ในการจับ
ในการถือ
ในการถือ
และพร้อมการจำเริญ
และพร้อมการจำเริญ
ขอให้ท่านทุกๆพระองค์
ขอให้ท่านทุกๆพระองค์
จงเปิดรู้พระธรรม
จงเปิดรูพระธรรม
เปิดรู้พระขันโท
เปิดรูพระขันโท
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
และขอให้ท่าน
และขอให้ท่าน
จงโอโหสิ
จงอโหสิ
ให้แก่ผู้ร่วมพิธี
ให้แก่ผู้ร่วมพิธี
ด้วยประการใดๆขอให้ท่าน
ด้วยประการใดๆ ขอให้ท่าน
จงมีความเมตตา
จงมีความเมตตา
ความกรุณา
ความกรุณา
ให้ผู้ร่วมพิธี
ให้ผู้ร่วมพิธ
และเจ้าของสถานที่
ี และเจ้าของสถานที่
มีความมั่นคง
มีความมั่นคง
มีความเจริญ
มีความเจริญ
อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุข
มั่งมีเงินทอง
มั่งมีเงินทอง
ตลอดกาล
ตลอดกาล
และนานเทอ
นานนาเทอญ
ญ สาธุ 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 อ่ะส่งธูปไปในจันเลย รับส่งซ้ายมือซ้าย
ค่ะ
ปักกับ พระแม่ธรณีดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนยังขยับเดี๋ยวเพียงถ่ายรูป ถ่ายรูปเฉยๆถ่ายรูปด้านนี้แล้วก็ด้านนี้
อ้าว
เอากล้องนี่แหละมาถ่าย
อันนี้สังฆังปฏิภามิ อันนี้สโลสุขาสโลธรรมะตะโกสิโลตะโกธรรมะตะโกสิโลตะโกธรรมะตะโก อ่ะปลอดภัยแคล้วคลาดอ่ะ มาเปลี่ยนแปลงแล้วนะ
สวัสดีค่ะ พิธีถอนศาลก็ได้
ถ่ายถ่ายน้ำมนต์ไปด้วย
จบแล้วนะคะ
เขาให้โชคอยู่
ขอให้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย